สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง SisPla พาไป วันนี้ SisPla จะพามารีวิวเครื่องสำอางค่ะ เนื่องจากว่าทาง Etude นะคะ ได้คัดให้เราเป็น Customer Review แล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ค่ะ กับเจ้าตัว Etude Fix Tint ลิปทิ้นท์ไม่ติดแมสค่ะ ซึ่งเราได้เป็นสี 07 Cranberry Plum มานะคะ เดี๋ยวจะมาสวอชสีให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะคะ แล้วก็จะมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยค่ะว่า วันนี้เราจะทาลิปทิ้นท์ตัวนี้ทั้งวันแล้วมันไม่ติดแมสจริงๆไหม ก่อนที่เราจะไปทดลองเจ้าตัว Fix Tint นั้นนะคะ เดี๋ยวเราขอลง cushion ซึ่งเป็น cushion ไม่ติดแมสของ Etude เช่นกันนะคะ ที่ได้รีวิวไปเมื่อครั้งก่อนโน้นเนาะ จะเป็นตัว Double Lasting นะคะ เราใช้เป็นสูตร ลงแป้งเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราขอแต่งตาแป๊บหนึ่งเบาๆเท่านั้นค่ะ กับเจ้าตัว Mint Choco ของ Etude เช่นกันนะคะ นี่จ้า สีก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เราลงแบบเบาๆ เราไม่ได้แบบแต่ง ค่ะ แต่งตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งเบาๆไม่ได้อะไรมากเนาะ มาจ้ะ เราจะมาลองทาเจ้าตัว Fix Tint นี้กัน เวลาทาเข้าไปแล้วนี่รู้สึกว่าไม่แห้งนะคะ นี่จ้าทาเสร็จแล้วก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ ได้แบบสีแดงแบบตุ่นๆ ผสมอมชมพูนิดๆ ไม่ได้ถึงขนาดว่าแดงก่ำกินเลือดอะไรมาขนาดนั้น ตอนที่ทานะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบมอยเจอร์ชุ่มชื้นไปที่ริมฝีปาก แต่ว่ามีความบางเบา แต่สีนี้ก็คือติดทนอยู่เด้อ เดี๋ยวลองใช้นิ้วดูก่อนเนอะว่ามันจะติดไหมนะ ก็มีติดบ้าง ติดบ้างนิดนึง ไม่ได้เยอะมากมาย ซึ่งเขาบอกว่าให้เราทิ้งไว้สัก 60 วินาทีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองพิสูจน์บนหน้ากากอนามัยดูนะคะว่ามันจะเลอะหรือไม่เลอะกันนะคะ นี้ดูก่อนนะ หน้ากากขาวสะอาดนะจ๊ะ หน้ากากขาวสะอาดนะคะ ไม่ได้มีรอยเปรอะเปื้อนอะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ อ่ะ ถอดดู ชรีบ ว้าว ก็มีบ้างแต่ไม่เยอะเด้อ แต่ที่แน่ๆ cushion ไม่ติดแมสนะจ๊ะ ส่วน tint ก็มันก็มีความสีสีแหละ แต่ว่า ถ้าเทียบกับลิปสติกที่เราทาทั่วไปอ่ะ มันก็จะติดเลอะมากกว่านี้เนาะ ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือมันก็ไม่ได้มีความติดเลอะออกมามากจนน่าเกลียด ถ้าเทียบกับลิปสติกที่เราทาทั่วไปเนี่ย เวลาเราถอดหน้ากากอนามัยออกมาเนี่ย ก็จะเห็นมีทั้งแป้งเอยทั้งลิปสติกเอยก็เรียกว่ามีความแบบเยินนะคะ เยินแล้วก็แบบอับอายด้วยถ้าแบบมีคนอื่นมาเห็นหน้ากากอนามัยของเราเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะก็จะใส่ไว้ให้นะคะ ว่าวันนี้ปาใช้ชีวิตไปกับเจ้าตัว tint ตัวนี้นะคะ โดยทาแค่ครั้งเดียวเลยแล้วก็จะไม่ทาอีกเลยว่ามันจะเลอะเปื้อนหรือว่ามันจะหลุดไปประมาณแค่ไหนเดี๋ยวก็ไปติดตามท้ายคลิปได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากลองใช้เจ้าตัว Etude Fix Tint ตัวนี้นะคะ ก็ไปช้อปปิ้งกันได้ที่ Etude Lazada Mall และ Shopee Mall ค่ะ หรือว่าจะเป็นที่หน้าร้านของเขานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 สาขาค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะว่ามีสาขาอะไรบ้าง ซึ่งโปรโมชั่นนะคะก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่ขอบอกเลยค่ะว่ามีโปรโมชั่นในราคาที่แบบดีงามมากๆ แล้วก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 8 เฉดสีนะคะ เพื่อนๆลองไปเลือกดูสีที่ถูกตรงใจกับเพื่อนๆดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบคลิป แล้วก็ขอขอบคุณทาง Etude ด้วยค่ะ ที่ได้ส่งผลิตภัณฑ์มาให้เรารีวิวกัน ก็วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SisPla พาไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนหรือจะพาไปรีวิวอะไร ต้องติดตามชมวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ ว่าผ่านไป 5-6 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ลิปสติกเนี่ยจะติดเลอะมากน้อยแค่ไหนไปดูกัน ว้าว สีปากแบบ ขนาดกินน้ำกินข้าวแล้วนะ จึ้งมาก ส่วนอันนี้ วบ มีเปื้อนนิดหน่อย นี่ โอเคเลย